บอกเลยวิธีการทานตัวนี้ช่างง่ายดายถ้าเป็นวิธีของเราเราก็จะเติมน้ำลงไปนิดนึง ใส่น้ำแข็งไปอีกหน่อย แต่ว่าจริงๆแล้วตัวนี้จะใส่น้ำแข็งหรือไม่ใส่น้ำแข็งก็ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นที่ทำน้ำแข็งของแบรนด์ฮาโกะชอบผลิตแบบนี้ เราก็จะเติมไปสัก กี่ก้อนดี นี่จ้า มาแล้ว ตัวนี้เป็นแอสตรานะคะ เขาจะมาเป็นแบบ 10 หลอดนะคะ ทานตอนหลังอาหารนะคะ อย่าทานตอนท้องว่างนะคะทุกคน หลายๆคนนะคะจะใช้วิธีการบิด แต่ของเรานะคะ ถ้าต้องการให้ออกหมดให้ใช้กรรไกรตัดค่ะ พิสูจน์มาแล้วจ้ะ ว้าว โอ้โห บีบให้หมดนะคะทุกคน สีสวยอะ เอาให้หมด บางคนเขาจะสูบแบบเอาหลอดสูบขึ้นไปนะคะ แต่ว่าของเราเราคิดว่าเราจะไม่เอาหลอดสูบขึ้นไป เพราะเรากลัวในเรื่องของการปนเปื้อน แต่จะเป็นแบบนี้แล้วก็คน เนี่ย สีสวยมาก